ท่านทั้งหลาย ชีวิตคือความไม่แน่นอน แต่สิ่งที่แน่นอน คือเราต้องตายแน่ๆ ท่านทั้งหลาย วันนี้บุญแค่ไหนแล้ว ที่เรายังมีลมหายใจ และลืมตาตื่นมาดูโลกทุกเช้า ท่านทั้งหลาย หลายคนหลายท่านก็อำลาลาลับดับสังขารไปตั้งแต่ยังเด็ก เช่น ข่าวน้องฟิล์มที่เป็นข่าวดังในช่วงนี้ คือน้องเป็นเด็กเลี้ยงช้างที่มีคนติดตามใน YouTube Family สีทับไทยเป็นจำนวนมาก น้องเกิดการสูญเสีย ไม่แน่ใจนะว่าเกิดจากสาเหตุอะไร น่าจะเป็นด้วยหัวใจน้องล้มเหลว น้องเพิ่งอายุได้ สิบเจ็ด ปี ก็มาตายลารับดับสังขารไป เหตุนี้จึงเกิดข้อคิดพิจารณาในใจว่า ท่านทั้งหลาย เราไม่ควรประมาทในชีวิตเลย ว่ายังเด็กอยู่ ยังวัยรุ่นหนุ่มสาวอยู่ ยังไม่ตายง่ายๆ ซึ่งความตายเป็นสหายสนิท ชีวิตพร้อมที่จะอำลา จงพร่ำภาวนา เป็นมนตากันลืมตน ให้เราระลึกนึกถึงความตายอยู่บ่อยๆ ก็จะทำให้เราไม่ประมาทในชีวิต มีโอกาสในการสร้างสมคุณงามความดี มีโอกาสในการรักษาศีล ฟังเทศน์ฟังธรรม เจริญเมตตาภาวนา ให้ทานบ้าง สวดมนต์ภาวนาบ้าง ปล่อยวางเรื่องที่ทำให้เราต้องทุกข์อกทุกข์ใจบ้าง จงควรขอบคุณตนเอง ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณนะ ร่างกาย ที่ยังได้ตื่นตอนเช้า ได้มีโอกาสในลืมตาตอนเช้าทุกวัน นั่นแหละเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้ว เงินทอง ข้าวของ มีสิ่งที่มีค่าก็จริง แต่สิ่งที่สำคัญในชีวิตเราก็คือลมหายใจ ท่านทั้งหลาย ต่อให้วันนี้เรามีเงินมีทอง เป็นสิบสิบล้านก็ตาม แต่ถ้าไม่มีลมหายใจ ไม่มีชีวิตอยู่ในการใช้เงินทองข้าวของ ก็ไม่เกิดค่า ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ท่านทั้งหลาย ทุกเช้าที่ตื่นมา จงควรขอบคุณตนเอง และให้กำลังใจตนเองทุกเช้าว่า บุญแล้วที่เรายังไม่ถึงคราวตาย บุญแล้วที่เรามีอายุตั้ง สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี บุญแล้วที่เรายังไม่เกิดอุบัติเหตุและเกิดการเสียชีวิต บุญแล้วที่เรายังมีชีวิตอยู่ ไม่ป่วยไม่ไข้ ไม่เจ็บไม่ป่วย ยังมีเรี่ยวมีแรง ในการทำกิจการงานต่างๆ ให้เราควรขอบคุณตนเอง บางท่านบางคน มีเงินเป็นสิบสิบล้าน แต่ก็มาป่วย เป็นโรคตับ โรคไต โรคเบาหวานบ้าง โรคมะเร็งบ้าง โรคไตนี้ต้องฟอกไตวันเว้นวัน บางคนบางท่านก็ต้องกินยาเป็นสิบเม็ด ยี่สิบเม็ด ท่านทั้งหลายจงควรขอบคุณร่างกาย อันมีค่าของตนเอง สิ่งอื่น เงินทองข้าวของมันพังมันหาย หรือใช้ไปก็สามารถที่จะหาใหม่ได้ แต่ร่างกาย เราควรดูแลร่างกายบ้าง สุขภาพร่างกาย ดูแลออกกำลังกาย เพื่อให้เขาอยู่เขาใช้ได้ยืดนาน จิตใจเราก็เฉกเช่นเดียวกัน ก็ต้องได้รับกำลังใจ ได้รับสิ่งที่ดีๆไปด้วยฉะนั้น บางคนบางท่าน ก็เติมสิ่งที่ไม่ดีแก่ใจตนเอง เช่นอารมณ์ ความทุกข์ ความไม่สบายอกไม่สบายใจต่างๆ ที่เกิดขึ้นแก่จิตใจ ไม่รู้จักปล่อยวาง พอเราหมั่นนึกถึงความตายบ่อยๆ บางท่านบางคนก็ร้องไห้กับคนที่ตายไปแล้ว เท่านั้น แต่ขอให้เรากลับมามองตัวเราเองบ้าง ว่าตัวเราเองก็จะต้องตายเหมือนกับบุคคลอื่นเช่นกัน วันนี้เราไปเผาศพคนอื่น วันข้างหน้าก็ต้องเป็นคิวเราเหมือนกัน มันเป็นอย่างนี้ ไม่เขาพัด เราก็พาก ไม่เขาจาก เราก็จร สัจธรรมเช่นนี้ ให้เราหมั่นพิจารณาบ่อยๆ ระลึกนึกถึงความตายว่า ความตายเป็นสหายสนิท ชีวิตพร้อมที่จะอำลา จงพร่ำภาวนา เป็นมนตา การลืมตน ดีชั่วอยู่ที่ตัวเราทำ จะสูงจะต่ำ ก็อยู่ที่เราทำตัว ธรรมะวันนี้ สวัสดีครับ